สบายดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง มาพ้อกับช่องสาวลาวใต้ Channel คือเก่าเนาะ สาวลาวใต้ก็สิมีแนวทางมาให้พี่น้องรับชมรับฟังคือเก่าเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ มื้อวานนี้แนวทางหวยฮานอยเนาะ วันที่ 15 เดือน 9 ปี 64 เมื่อวานนี้ก็แตกไปสองคู่เนาะ 60 กับ 76 เนาะ มื้อนี้ก็สิมาเด่น 97 69 80 50 บ่แม่นเนาะ 56 50 61 75 23 62 52 06 แล้วก็เลขสามตัว 925 630 786 พิเศษเนาะพี่น้องเนาะ 26 กับ 26 กับ 737 56 เนาะ ไปกลับทุกเที่ยเนาะ สายวิ่ง สายรูด สาย VIP เนาะพี่น้องเนาะ เข้าแน่บ่เข้าแน่ก็บ่ว่ากันเนาะ เป็นออเดิร์ฟจากสาวลาวใต้ Channel เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นออเดิร์ฟจากสาวลาวใต้ Channel คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ช่องสาวลาวใต้ Channel บ่สนับสนุนเล่นการพนันใดๆ ทั้งสิ้น มาเบิ่งเป็นแค่แนวทางและความบันเทิงเนาะ เข้าแน่บ่เข้าแน่บ่ว่ากันเนาะ